สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปดู สี่ แอปหาเงินฟรีถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับเป็นแอปหาเงินฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับจะเป็นแอปไหนแล้วก็เป็นแอปอะไรเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ช่องของ ANC Studio กันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมนะไปดูแอปหาเงินฟรีถอนเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ครับซึ่งมีทั้งหมด สี่ แอปด้วยกันนะครับประจำเดือนของธันวาคมนั่นเองนะครับซึ่งใครนะครับที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับหรือเคยเล่นแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วก็คอมเมนต์รหัสแนะนำของตัวเองได้เลยนะครับแต่ว่ามันมีบางแอปก็ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งใครที่สนใจที่จะหาเงินฟรีนะครับก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยได้เลยนะครับว่าแอปที่หนึ่งมันคือแอปอะไรกันนะครับสำหรับแอปที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่าแอป MewU Survey นะครับเป็นแอปพลิเคชันในการทำแบบสอบถามนะครับสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับซึ่งแอปนี้นะครับตอนนี้ก็ได้รับดาวอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับแล้วก็แอปนี้นะครับผมนะก่อตั้งเมื่อวันที่นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหนึ่ง ก็ผ่านไป สาม ปีแล้วนั่นเองไอ้สองปีแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านครั้งนั่นเองนะครับซึ่งแอป MewU นะครับสามารถที่จะทำรายได้โดยการที่เราทำแบบสอบถามแล้วก็สะสมคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนตรงนี้ไปแลกเป็นเงินได้นะครับซึ่งจะมีช่องทางการถอนเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคมูลนิธิเด็กแล้วก็การเติมเงินเข้าสู่บัญชีมือถือโทรศัพท์หรือจะถอนเงินเข้าสู่บัญชี Wallet หรือใครจะถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งแอป MewU ตรงนี้สามารถที่จะมาแนะนำเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับโดยที่เราไปที่เมนูจุดสามจุดแล้วก็มาที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็กดส่งแชร์ให้กับเพื่อนของเรานะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสแนะนำของเราซึ่งตอนนี้รหัสแนะนำตอนนี้ของทาง MewU เขาจะบังคับว่ามี ขั้นต่ำนะครับว่าเราแนะนำเพื่อนได้กี่คนนะครับก็คือการจำกัดนั่นเองนะครับซึ่งการทำแบบสอบถามของแอป MewU นะครับก็จะมีเวลาอยู่ประมาณ สองถึงห้า นาทีด้วยกันในการทำแบบสอบถามแล้วก็คะแนนจะอยู่ที่ หนึ่ง คะแนนถึง สามร้อย คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับการถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับต้องใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนด้วยกันนะครับเวลาเราจะถอนเงินก็ต้องมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนด้วยกันแล้วก็กดแลกรางวัลแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็จากนั้นก็ รอให้เงินเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าแอป MewU ก็น่าจะอยู่กับเราจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็น่าจะเล่นกันได้อีกนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปในส่วนของแอปที่ สอง กันเลยนะครับสำหรับแอปที่ สอง นะครับ มีชื่อว่า Toluna Influencer นะครับ ซึ่งแอป Toluna นี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android เช่นกันนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครของแอป Toluna นี้เราจำเป็นที่จะต้องสมัครบนเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนในอีเมลด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ได้รับคะแนนอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า คะแนนของคะแนนการรีวิวนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเว็บหรือไม่ก็แอป Toluna ตัวนี้ครับก็คือก่อตั้งเมื่อวันที่นะครับผมนะวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ แปด ปีแล้วทุกคนนะ ก็ถือว่าแอปนี้เปิดได้นานมากเลย แล้วก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับ แล้วก็ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านครั้งแล้วนะครับผมนะ ส่วนตัวก็เป็นแอปที่มั่นคงมากๆเลย เพราะว่าสามารถที่ทำเงินแล้วก็สร้างรายได้แก่ทุกคนนะ ถ้าคนที่ทำรายได้เยอะก็ประมาณรายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแอป Toluna คือเป็นแอปในการทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้ผ่านหลายช่องทางด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านการเติมเงินเข้าสู่เบอร์มือถือ TrueMove หรือจะถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal หรือจะถอนเงินเข้าสู่ Top Up Market หรือจะถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งการถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน คะแนนด้วยกันนะครับ ในส่วนของแบบสอบถามก็จะมีนะครับการสุ่มแบบสอบถามเข้ามา เพราะว่าถ้าโปรไฟล์ของเราหรือข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ มันตรงกับมันตรงกับแบบสอบถามไหนนะครับ เราก็จะสามารถที่จะทำแบบสอบถามนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้ผมก็มีแบบสอบถามเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือแบบสำรวจพรีเมียม ก็คือจะมีคะแนนอยู่ที่ สามพัน คะแนนนะครับ ซึ่งถ้ามีแบบสอบถามเข้ามานะครับ เราต้องรีบเข้าไปทำเลย เพราะว่าถ้ามันเต็มเมื่อไหร่ เราจะไม่ได้รับคะแนนนั่นเองนะครับ ในส่วนของแอป Toluna นี้เราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าเมนูการแนะนำเพื่อนนะครับ เราต้องไปเปิดดูในส่วนของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของเว็บหรือแอปที่สี่เอ๊ะไม่ใช่แอปที่ สาม กันนะครับ สำหรับแอปที่ สาม ในวันนี้นะมีชื่อว่าแอป BuzzBreak นะครับอ่าเป็นแอปหนึ่งนะที่มาแรงมากๆทุกคน แล้วก็ถอนเงินไวมากๆเลยนะครับ แล้วก็แอปนี้มีคะแนนรีวิวอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ แล้วก็ก่อตั้งเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือเมื่อ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานั่นเองนะ ตอนนี้ก็มียอดดาวน์โหลดที่ทำลายสถิติรุ่นพี่อย่าง Toluna แล้วก็ MewU นะครับอยู่ที่ สิบ ล้านครั้งเลยนะครับ อ่า ก็คือเว็บนี้หรือแอปพลิเคชันนี้ก็คือสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ Android ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเว็บไซต์ แล้วก็เจ้าตัวแอปพลิเคชันของ BuzzBreak นี้สามารถที่จะถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่แค่ หนึ่ง บาทเองนะครับทุกคนนะ แล้วก็ถอนเข้าสู่บัญชีธนาคารได้ด้วยเช่นกัน หรือจะถอนเติมเงินเข้าสู่มือถือก็ได้เช่นกัน หรือเราจะถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ได้เช่นกันเนาะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ สามพัน คะแนน แล้วก็ถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า บาท ถอนเงิน อยู่ที่คะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันนะ วิธีการหาคะแนนก็คือการอ่านข่าวนั่นเองนะครับ หรือการดูวิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะแนะนำเพื่อนก็ได้เช่นกัน เพราะว่าในส่วนตัวของแอป อ่า BuzzBreak นี้นะครับ สามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้เช่นกัน โดยที่มาที่คำว่าเชิญเพื่อน แล้วก็ไปเชิญเพื่อนได้เช่นกันสำหรับคนที่จะเล่นคนเดียวก็ได้เช่นกัน แต่ว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อยนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของ แอปที่ สี่ ก็คือเป็นแอปสุดท้ายกันเลยนะครับ สำหรับแอปที่ สี่ นะ มีชื่อว่าแอป Yim Research นะครับ เป็นแอปแบบสอบถามอีกแล้วทุกคนนะ ซึ่งแอป Yim Research นี้สามารถที่จะถอนเงินได้ สอง ช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal การถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Yim Research นี้ครับ ตอนนี้ก็คือมีคะแนนรีวิวอยู่ที่ สี่จุดสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ก่อตั้งเมื่อวันที่ วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เอ้ยไม่ใช่สิ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ และตอนนี้คือมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าตัวของแอป Yim Research นี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android แล้วก็สามารถที่จะเปิดเล่นได้ในคอมพิวเตอร์ ส่วนตัวผมนะ ผมแนะนำให้เราเล่นบนคอมพิวเตอร์เพราะว่ามันง่ายกว่านั่นเองเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่จะเล่นในสมาร์ทโฟนก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็แบบสอบถามก็จะมีแบบสอบถามแบบสำรวจทั่วไปนะครับ แล้วก็แบบสอบถามเพื่อรับสิทธิแฟนขั้นเทพ แล้วก็แบบสอบถามเฉพาะกลุ่ม อันนี้คือเป็นคะแนนที่เราจะหาคะแนนเนาะด้วยการที่เราไปอ่านแบบสอบถาม แล้วก็ไปทำแบบสอบถาม แล้วก็รับคะแนนเข้ามาเนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะเชิญเพื่อนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็มาที่เมนูเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้เพื่อนนั่นเองนะ ส่วนการถอนเงินก็มาที่เมนูคำว่าแลกคะแนนกับรับรางวัลนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าแลกของรางวัลได้เลยนะครับ ซึ่งการแลกการการแลกรางวัลก็จะมีนะครับในส่วนของการแลกเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะโดยการที่เราต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สองพัน คะแนน แล้วก็จะได้รับเงินอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าการที่เราจะแลกเข้าสู่บัญชี True Money Wallet อันนี้นะ ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างที่สูงหน่อยในส่วนของเจ้าตัวแอป Yim Research นะครับ ถ้าเราถอนเงินอยู่ที่ สี่ร้อย บาท เราจะได้ประมาณ สามร้อย บาทนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเราถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะ มันจะมีค่าธรรมเนียมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค ก็ในส่วนนี้ก็หมดไปในส่วนของ สี่ แอปหาเงินฟรีนะครับ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วสำหรับ สี่ แอปหาเงินฟรีที่สามารถถอนเงินได้เข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับ ซึ่งท้ายคลิปนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของคำว่าหาเงินฟรีนะครับ อ่า แล้วก็แอปหาเงินฟรีหรือเว็บหาเงินฟรีนะครับ ก็วิธีการหาเงินฟรีหรือเป็นแอปพวกนี้ก็คือเป็นการหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นเนาะ คือไม่ต้องลงทุนเงินสักบาทเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องลงทุนนั้นก็คือเราต้องทุนเวลานะ เราต้องเราต้องทุน เราต้องลงทุนด้วยการทุ่มเทให้กับมันนะครับ เราต้องลงทุนด้วยการให้เวลากับมัน เพราะว่าคำว่าแอปหาเงินฟรีคือเราไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยเงินเนาะ แต่ว่าเราเราต้องลงทุนด้วยเวลา เราต้องใช้เวลาเยอะหน่อยในส่วนของการเล่นแอปพวกนี้ อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วก็ถึงจะสามารถถอนเงินได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราทำอย่างจริงจังแล้วก็ทำอ่าสี่แอปเมื่อกี้เราทำอย่างจริงจังภายใน หนึ่ง เดือนเนาะ ผมอ่าบอกเลยนะว่ามีโอกาสที่คุณจะทำเงินหลักพันได้เลยเหมือนกันนะครับ โดยที่ว่านะครับผมนะคุณต้องทำมันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ต้องทำมันอย่างต่อเนื่องภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนเนาะ ถ้าคุณทำได้ คุณก็จะมีโอกาสที่จะรับรายได้รายได้เป็นหลักพันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ใครที่เล่นแอปไหนอยู่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยพร้อมรหัสแนะนำของตัวเองได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการหาเงินฟรีครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ